โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคันท่าชาวพีบีชาวไพ่แบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่าโอ้ยไอ้ตามมันโป๊ผมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมา1-1ฟีฟ่ากับมาลีสวยมากนะครับก็คือเล่นเม็ดละ5,000ไม่รู้นะครับว่ามาลีเนี่ยจะเล่นเม็ดเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเปิดไมค์ไป1-1กับมาลีกันเลยนะครับ
เน็ตได้ยังอ่ะ
ก็มาหลุดมึงก็รู้มึงเล่นกับกูมานานมึงรู้ตะอย่าฟอร์มมึงเล่นกับกูมานานมากมึงรู้ตัวมึงเองอ่ะมึงอย่าพูดอย่างนั้น ไอ้ตั้มกูหลุดไปคนเดียวอ่ะกูไม่ยิงอ่ะกูปล่อยเฉยอ่ะ
เออผมเห็นแล้วตรง
มึงก็คิดเอาเองอ่ะกูหลุดไม่หลุดอ่ะงั้นกูก็ยิงเข้าแล้วรู้เมื่อกี้เนี้ยใช้ซะนะครับ
บล็อกบาร์ไปขวา
3BB อ่ะ สุดยอด
กูใช้นะ3BB ไม่เห็นหลุดเลย เอายังเนี่ย
เอาเลยก็เอาเลยก็บอกอยู่หลุดสกอร์เดิมถ้ามึงมันมีสกอร์ก็สกอร์เดิมเลย
เออกูไม่เอาล็อกเริ่มใหม่เลยเดี๋ยวจะหาว่าก่อน
โอ้ดูดิไอ้เหี้ย มาวะ โอ้ไอ้เหี้ยดูดิตั้ม มากูเล่นอย่างงี้แม่งเลยตั้ม
อะไรอีกละ เอาอีกแล้ว
สติคงไม่ใช่ทางออก
มึงก็ดูดิกูเล่นทีมใครอะตั้ม
อ้างทีมเนี่ย
ก็กูลืมปรับ
ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
มันไม่ใช่ ID กู
ฟรีไฟไหมจะได้จบๆกันไป
มันไม่ใช่ ID กูไอ้เหี้ยมึงเล่น ID กูมึงลองมาเล่น ID นี้ดิมึงลองดูดิปัญหามันเยอะมึงก็ลองเล่น ID กูดิมึงเลยมาเล่น ID นี้ไม่ล่ะเกมหน้า
เนี่ยเดี๋ยวกูจะซื้อไอดีต่อคนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวกูได้เกม
มึงเล่นแต่ ID กูแล้วกูปรับแผนแต่รู้กูรู้แต่ ID กูไอ้เหี้ยนี่กูต้องมานั่งปรับใหม่อะนะ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย มา ตั้มกูเล่นแผน A ด้วยไม่ใช่แผนมึงใช่ไหมเนี่ย
ต้องเล่นแผน B ดิ
ก็กูเล่นแผน A มึงก็ดูดิก็กูลืมปรับ
ตัวกากอ่ะ
ไป ไป
ไปไหนล่ะ
ไปหาพ่อมึงอ่ะ
ไปไหนล่ะ
ไปหาพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยเอา
แม่
ลีโอเนลกากา 1-0 1-0 1000โอ้กากา กากา
กาคู
กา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  นี่ขนาดกูเล่นแบบแผนกากาอ่ะเนี่ย
พอยิงได้แล้วแม่งสัตว์ เมื่อกี้กูหลุดนับไหมน่ะเมื่อกี้กูหลุด
เอ้ย เอ้
เดี๋ยวมึง
ย
stream ปกตินะ
เอ้ย
ไม่กูถามไม่เฉย
เอ้ยขาไป ขาไป เอา
ขาไป ขาไป
2-0พ่อปักบ่าไอ้เต้าหนึ่งพูดปักบ่านะพ่อ
ปักกุลบา
พ่อ
เออ
พ่อปักบ่า พ่อปักบ่า
ด็อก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 
ไม่ใช่กูเมื่อกี้พ่อปักบ่ายิง
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ด็อกกุลูบา
เออว่ะพอป๊อกบาร์นี่มา
พ่อปักกุลูบา 2-0 2000 ขา เอ้ยโอ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เอ้าโดนกูหลอกไปดิ ไปแล้วการเล่นเบลการเล่นเบลจรวดทางเรียบยิงเข้าไปโอ้โห เกือบ3-0เปิดลูกนี้ดอด็อกบาร์กูอยู่ไหนดอด็อกบาร์โอ้ย
ยัดแม่เครื่องแม่งโคตรร้อนไอ้สัส
เกิดแม่งล้านศาสตร์
ดูทรงเหมือนได้กลิ่นบิดด้วยมั้งเนี่ย
ไม่บิดหรอกเพื่อนกูไม่บิดหรอกนี่บอลบอลบอล
เขาสติ
บอลบวกขาบอลบวกขา
อย่าลืมนะเขาสติไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
บอลบวกขา บอลบวกเฮ้ย
บอลบวก
โอ้โหโดนว่ะตั้มโดนว่ะ
ไอ้เหี้ย บวกพ่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรบวกพ่อบวกแม่มึงไอ้สัตว์
เอ้ย
ยอกลี่
เออ
บวกเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
มันบ้าแล้ว ได้
ไอ้สัตว์กูเก็บมานานแล้ว
เก็บไปไหนอะเพื่อนจะเก็บไปไหนอะ
เก็บกด
ยิงแม่เข้าไปดิเฮียโหด็อกบาร์กูยิงแบบยิงกากมากเลยว่ะตั้ม
นี่เด้เย็ดแม่เอากูไหมล่ะ
โอ้โหโดนว่ะ 2-1ตั้ม 2-1 ครึ่งแรก 2-1ตั้ม
<coughs> เฮ้ยคอเป็นเหี้ยอะไรวะ
ถามพ่อ
คอดำ
พ่อมึงอ่ะ
ไป
โอ้โหเอาไม่เป็นไรด้วยไม่ฟาวไม่ฟาวไอ้ตั้มดูลูกนี้ ไม่ฟาวได้ไงวะ
เฮ้ยใช่เออว่ะ
เฮ้ย
ยิงเอาสัก 3,000 ไปเลยเกมเนี่ย
เอา
ใจอัดแม่งมึงโกไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ย
หลอกในเหี้ย
เอา
เอามาเอาโกเอามาบอลว่ะ โอ้พี่เอ้ยจะรอผมโดนยิงเม็ดเนี่ยครับเอ้าไม่เอาบอลอีกเจราดมึง ถึงว่าแหละลิเวอร์พูลมึงออกไอ้สัตว์
เขาแก่ไอ้สัตว์
ดีไรเฮียเลิกเล่นซะ
โอ้
<coughs> เฮ้ยคอ
ดูส่งพ่อมึงเฮ้ยล้ำหน้าไม่เห็นเหรอ
ล้ำอะไรอะ3-1อะล้ำอะไรอะด็อกกูลูบาไอ้ตาเดี๋ยวพูดกูลูบานะ
เป็นเพราะเจราด
ด็อก
เจลาดด่าเปล่า
มันเป็นเพราะใครตา
ยกคุณไปยิงแม่งนี่ซัด
ว่าลิเวอร์พูลวันนี้ยิงไม่ถึงหรอกไอ้เย็ดแม่ทีมึงไอ้เหี้ย
อะไรร้องอะไร
ร้องอะไรกับเพื่อน
ร้องอะไรมันเป็นที่ตัวคนเล่นนะโง่
กูบอกแล้วอย่าให้กู
โอ้โหดูเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยส่งให้กูอีก เอาหลุดได้อย่างเงี้ย
ลำพังพี่ยังแพ้ผมอยู่เลยพี่ตา
หลุดแล้วโอ้ ใบแดงใบแดง
<laughs>
รั่วแล้วมึงรั่วแล้วมึงรั่วแล้วกองหลังมึงอ่ะไอ้บัตรซบ
Surprise, motherfucker.
อ้าวลุงนี้หลุดนะกูบอกไอ้ลูกสูตรอย่างเงี้ยหลุดนะอ้าวไม่หลุดนี่หว่า
ไอ้งอกวิ่งมาไอ้งอกวิ่งมาชูใบแดง
เอา อุ้ย ทำไมเพื่อนกูเงียบอย่างวะตั้ม
เอาอะไรเธอจะเอาสมาธิอยู่มั้งน่ะ
โอ้โห เอางี้เกมนี้ขออีกเม็ดหนึ่งตั้มเพราะเขาโดนใบแดงเราขออีกเม็ดหนึ่ง
ใช่
ขออีกเม็ดหนึ่งพอ ขานะกูบอกก่อนขานะ
ไป ไปไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่
ไปไหน
เออออกไปออกไปออกไปเออ
โอ้ ยขออีกเม็ดหนึ่งตั้มเกมนี้ขออีกเม็ดหนึ่งจริงๆ เอา เอา
ลำหน้า เฮ้ย
โอ้ยเฮียไม่เข้าได้ไงวะ
ถามหนังไอ้เหี้ย
ทางไหนอะ
หนังไก่
เออ
ไปไหนล่ะไอ้สัตว์ล้มไปหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยหัวขมำอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยเล่นบอลหรือเล่นฟุต
เอ อเออเออ 4-1ตั้มเออเอ
go
อ
go go
เออ 3,000ว่ะฮัลโหล
ไอ้เหี้ยสไตล์บอลแม่งต่างกันจริงๆไอ้บอลอบตเจอบอลโลกอ่ะไอ้ดอกเอ้
จริงจริง
ย
เกมหน้าเป็น 2,000 ได้นะ
ได้ไปเรื่อยๆ
เขาจะไหวหรือเปล่าเขาจะไหวหรือเปล่า
เอ้ยขออีกเป็นหนึ่งเลยละกันเสียบเดเสียบเด เอา อย่างนี้หลุดสิครับ อย่างนี้หลุดสิครับ 5-1 ไง ฮัลโหลเพื่อน
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ยับ แอนเหยินยับแอนเหยินลอนด็อกกุลูบาดิดิเย่ด็อกกุลูบาดิดิเย่ด็อกกุลูบา
กูหรือเปล่า
อีกสักเม็ดแล้วกันเอา ไอ้ โอ้ไอ้เหี้ยหลอกหยอกของหยอกดอกโคตรสวยอ่ะยิงโคตรลาบ ขาแม่งเลย
โอ้โหไม่ไปวะตัวเย็ดแม่เอ้ย
ขออีกเม็ดขออีกเม็ดขออีกเม็ด
ปิตาชูชู
4,000แล้วนะเนี่ยเขาจะจ่ายหรือเปล่านะ
จ่ายอยู่แล้ว 4,000
ห้าไปเลยห้าไปเลยขออีกนิดนึง
ไม่ได้แล้วจบแล้วเกมหน้าเกมเท่าไหร่ดีนะ ฮัลโหลครับเพื่อนฮัลโหลไอ้เจ้าหมูอ้วน
ไอ้เจ้าปัญญาอ่อง
เติมวอลเล็ตแป๊บนึง
ไอ้เจ้าปัญญาอ่อง
เอาอย่างงี้กูไว้ใจเพื่อน 4,000 อ่ะกูให้มึงแก้ก่อนเลยแต่ถ้ามึงไม่โอนอ่ะเอาดิ
ไม่โอนให้เพื่อนติดตามกูเลย
กูไว้ใจมึง ได้มึงโอนนะเกมนี้เกมเท่าไหร่ว่ามาเย้จะโชว์เงินในบัญชีว่ะ
ถ้ามองเงินในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลก
เย้ เย้เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นของกูให้หมดเย้ ฮัลโหลเพื่อนเอาเม็ดละพันพอเนาะไหนวะโชว์ดิ
แต่ 300ไม่โอน
ไหนวะโชว์เงินกี่บาทวะไหนวะ
เท่าไหร่วะ140,000
เย้ไอ้เหี้ยตังโคตรเยอะได้เดี๋ยวกูจะ
อันนี้แม่งโคตรเอาอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย100,000ว่ะ140,000ว่ะ
ขอไม่ละ 2,000 ไหวไหมล่ะ
เอ้ย
ได้เพื่อนเม็ด2,000ก็ได้คิงให้ได้เลย
จะแอคเพื่ออะไรวะแพ้เขาอยู่นั่นน่ะรู้ตัวเปล่า
ก็บอกแล้วคิงอ่ะเวลาเพื่อนแพ้คิงให้เพื่อนขึ้นได้เสมอแก้ได้เสมอกูใจไงกูใจโอเคอะไปแล้วครับโรนัลโด ล็อกซ้ายล็อกขวา
เมื่อกี้กูเสียกี่บาทอ่ะ
4,000
เสียจนลืมเลย
มาแล้วครับลีโอเนลกาก้า โอ้ จุดโทษ
อะไรอ่ะ
เอ้า what the fuck เข้าแล้วเหรอ
จุดโทษแล้วเหรอ ดีมันต้องเจอต้องเจอตัวอะไรตั้มลองพูดดิด็อกอะไร
ดักกูลูแบ โดนอะไอ้เหี้ยโดนที่ตาม
โอ้ยเฮีย ยิงไม่เข้าตั้ม
เอาไม่เข้าเหรอ
ยิงดีแล้วนะยิงดีแล้วนะ ขำ
นี่มันดาวทางถูกไอ้เหี้ย ดีใจใหญ่เลยเว้ย
หมาดีใจหมาดีใจ
แดง
เหลืองไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
ไม่เข้าไม่เป็นไรลูกแรก
ไอ้แกหยิบใบผิด
อุ้ยเกือบ
ริคาโดคาวานโย
จ่ายอย่างนี้เฮียบอลอบตปะวะ
เอ้ยวัดพี่
ยิงได้ยังอ่ะลูกโทษยังยิงไม่เข้าเลยเลิกเล่นได้เถอะ
อุ้ยเฮียทะลุช่องโคตรสวย โอเค
ไปไหนเลย
เป้ง
พูดอะไรนะมึงพูดอะไรนะมึงพูดอะไรนะไอ้ตั้ม 1-0 ว่ะ ดีดีเย่
ดับกูลูแบ
ดีดีเย่
ดับกูลูแบ
ดีดีเย่ ดักกูรูบา
โดนไปดิ
แอคเกิดไอ้สัตว์เป็นไงเจอลูกชิงกูเอ้ยตอนนี้กูได้ 6,000 แล้วเนาะ
เออว่ะ6,000แล้ว6,000แล้ว ตามไม่ทันนะกูบอกเลยไอ้สัตว์ตามหนักจัดอะ
เอ้ยเอา
จ่ายอะไรก็เสีย
ก็พี่เล่นแบบไม่มีสติอะเข้าใจเปล่าพี่ตาพี่ต้องใจเย็นดิเวลา
วิ่งออกมาสักทีเดียวโกยันแม่วิ่งเหมือนตอนไก่อะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งอย่างไงเหี้ย
เอาเพื่อน
มันวิ่งอย่างไงเหี้ย วิ่งอย่างงี้รอวิ่งเลยให้กูรอเสียเงินไหนเหี้ย
กดดีเพื่อนกดดี
ร้อง จะร้องจะร้อง
6,000 นะ 6,000 แล้วนะเฮ้ยสวยแล้ว
เสียหด
นู่นอยู่กับเจลาหนามนู่น
เฮียไม่เข้าลูกนี้จะเข้าลูกไหน
เฮ้ย500
ขอบคุณมากนะที่โดเนทให้พี่น้อง
ค่าน้ำแข็ง
โอเคเอาโรโดด็อกกูรูบา
โอเคครับน้อง
โอเค
วรายุทธซึ่งหอน
ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ ไม่โอ้ไม่เข้าลูกนี้จะเข้าลูกไหนวะ
ไอ้ควาย
เป็นไรได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์เป็นอะไร
โง่
หลอนปะเนี่ยหลอนเมาเหรอมึงเมาเหรอมึงเมาอยู่เหรอฮะกูยิงไม่เข้าลูกเดียวมึงเมาเหรอ
ลอง500ตาลายครับเสียจนตาลาย
โอ้โหเฮีย
วิ่งไหวด้วยแก เฮ้ยยิงไม่เข้าหรอกไอ้ควาย แก่แล้วไอ้โล่งอะ
เอาไม่มีคนเข้าเลยเฮียเอ้า
โดนอีกแล้วเย็ดแม่ไปทำไปสไลด์ทำไมเอาโดนไปแดงอีก
ใบแดงใบแดงใบแดงโอเค
ไม่ได้เล่นไอสัตว์
เละตุ้มเป๊ะมึงเละตุ้มเป๊ะเดี๋ยวกูรูบาบอกขอแก้ก่อนแล้วกัน มา นี่
ทำไมมึงไม่โมโห
8,000แล้วต้อง 8,000 แล้วกูบอกเลยมีขึ้นหมื่นอ่ะมีขึ้นหมื่นแน่นอนไอ้สัตว์เพราะโดนใบแดง
มีขึ้นหมื่นก็คือมีไม่จ่ายอ่ะบอกเลย
โดนใบแดงด้วยกูบอกเลย อย่าหลุดนะเน็ต
พี่ตะขึ้น20,000 เลย
เฮ้ยหลุยมึงเงียบกว่านี้มึงพูดหาพ่อมึงนะเสียตังค์ให้กูไหม เฮีย
อ้าวจำไม่ได้เหรอพี่เราเคยบอกกันว่าถ้าเราเสียเราต้องขึ้นเงิน
เว้ย
เสียต้องขึ้นเงินมึงก็หมดสิอย่างนั้นอ่ะ
ยิง
ยิงไปไหนอะนี่เดี๋ยวกูหลุดให้ดูไป
รู้ดีได้เด็กเคีย
เออพี่ออฟพี่
ใครวะ
ไปโอไปไป
ออฟพี่ออฟ
ไป โอ้โหคนเดียวนิ่มๆโอเค 3-0 ภูทวัฒน์
โอ้โห10,000แล้ว
ว้าวว้าวว้าว ฮัลโหลเพื่อนคริสเตียโน
เออ
อ้าวไม่มีใครตอบกูเลยตั้มเอ้ยคริสเตียโน
เอาไหมต่อเอาไหม
โลนัลโด
คริสเตียโน
ขอไม่ละ 5,000 ได้ไหม
เฮ้ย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  5,000
ไอ้
ได้ไหม
อะไรน่ะ
ใจเย็นใจเย็นก็เกมหน้าไงเกมนี้ก็อย่างนี้ก่อนดิ
เกินเกิน
เกมนี้เดี๋ยวกูจะยิงให้ยับเลยอ่ะ นี่บอล
เฮ้ย เขามาเขาไม่ฟาวอ่ะโดนอย่างนั้นน่ะกูอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยหลุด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 
งงมากฟักงงมากฟัก
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันเสียบโดนบอลได้ไงวะลูกเนี้ย นี่ เอา
แม่ง
เอาอะ เอาอีก โอ้โอ้โอ้หลุดอีกแล้วตั้ม
เขาไม่ไหวแล้วดูไปก็แพ้แล้วไหนคนที่ฟ้าดูเกม
เรียบร้อย 4-0 พูนสวัสดิ์ ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
พอเธอพี่ตา
ฮัลโหล เพื่อน
ร้องแล้วร้องแล้ว
เอ็งรู้ไหมเวลาในนอก stream อะคิงอ่อนให้ตาเยอะเลยนะรู้ไหมนี่บอล นี่
เฮ้ยขา
เอาไปอีกเม็ดเลยละกันเอาไปอีกเม็ดเลยละกันเอาไปอีกเม็ดเลยละกัน ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนเอางี้เพื่อนฮัลโหลเพื่อน
พอเถอะพี่ตา
14,000แล้วนะ14,000แล้วนะเพื่อน เพื่อนจะเอาอีกเหรอเพื่อนต้องการใช่ไหม
ไอ้เหี้ยหลุยจะเรียกอะไรนักหนาวะตั้งแต่แรกเลย
บอลเหรอ ไอ้หลุยไอ้หลุยพี่หลุดแล้วหลุยเอ็งคิดว่าเข้าไม่เข้าหลุย
เข้า
อ้าว
ไอ้หลุยพี่หลุดแล้วเข้าไม่เข้าหลุย
เข้าไม่เข้านี่ขามึงเนี่ยเอา
ไอ้หลุยเข้าไม่เข้าหลุย
เข้าเข้า
ขามึงเนี่ย
แล้วเข้าไม่เข้าหลุยโอ้ เอา
บาตีวาด้านะครับผม
เอา ไม่เข้าไอ้เหี้ย
เอา
เอา เฮ้ยไม่เข้าได้ไปเย้ย 5-0เดี๋ยว
ทีมจะไปไหวได้ไงมีตัวแค่แค่เลย
ไอ้หลุยมันโดนไปแดงอีก เละตุ้มเป๊ะแน่มึงไอ้สัสไอ้หลุยไอ้คิดว่าเกมนี้จะจบเท่าไหร่น้องชาย
ไม่รู้ดิ
โอ เคใจเย็น โอ้ยซ้ำหน้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ลำหน้ามึงไม่แหกตาดูอ่ะ
50ไม่กูไม่อยากยิงมึงเยอะ
ยิงดิ
เอา
อะไรอ่ะ
ไอ้หลุยคิดว่าเข้าไม่เข้าหลุยเข้าไม่เข้าหลุยเข้าไม่เข้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เกาสิวอะไรเขาทำเขาบื้อหรือเปล่า
มึงเกาสิวอะไรตะ
อุ้ยแม่งอะไรก็มาตองกับไอ้เหี้ยกูเกาอยู่ด้วยเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
6-0แล้วนะเพื่อน
เขาตบหน้าตัวเองเมื่อกี้ เป็นบ้าไปแล้วเปล่า
เพื่อนเพื่อนเล่นดิเพื่อน ไปไหนอะ ไปไหนแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย 6-0 อ่ะกูว่ามี 7-8 ไอ้ตั้มกูพูดเลยไอ้หลุยไอ้คิดว่าจบเท่าไหร่น้องชาย
ไม่รู้ดิ
ไอ้คิดว่าจบประมาณเท่าไหร่น้องชาย
พี่ตาเขาฮึ่เหิมขึ้นมาก็ได้ เปลี่ยนทีมเถอะพี่ จะคงละ
ผมกลัวรับไม่ได้
สวยมากมันได้แค่นี้เหรอวะ
70 นาที 70
โดนชิปได้เหี้ย
โรเพื่อน 14,000 บวก 4,000 เป็น 18,000 แล้วนะอีกลูกหนึ่งไอ้ตั้ม 20,000 อีกลูกหนึ่ง 20,000 ไอ้ตั้มอีกลูกหนึ่ง 20,000
เละไอ้เหี้ยเละไอ้สัตว์เละ
ลูกละ 20,000 เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูซื้อไม้ช็อตแมงวีมช็อตยุงมาแล้ว บินอยู่นั่นแหละตอมหาพ่อมึงเนี่ยหน้ากูก็อาบไอ้เหี้ยแอร์ก็เปิดมีได้ไงวะ
อาบน้ำ
เอาหลุดดิอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็หลุดดิ โอ้ยเฮียเอ้ยสัตว์จะชิปแล้วนะเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอ้า
ขออีกเม็ดหนึ่งนะขออีกเม็ดหนึ่งจะได้ทบ 20,000 เพื่อนขออีกเม็ดหนึ่ง
เหมือนว่าขายขำมาคนที่ตา
โอ้ยเฮียแม่งเสียบอย่างเดียวเลยมันเล่นเสียบอย่างเดียวเลยดูดิ
ไอ้เฮียได้ก็
บอลอีสานไงบอลอะไรอะ
บอลอีสานพ่อ เฮ้ย แล้ว
ยาอ่อนไอ้เฮีย
นี่เดี๋ยวยัดแม่ด่าปัญญาอ่อน ลมอีกไหมล่ะมึงไอ้ซัด เอาอีกคน
โอ้ยตั้มดูมาเล่นดิเฮีย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เป็นเหี้ยอะไรมึงโกโวยวายทำไมอ่ะใช้พลังเคดิพลังเคอะไรครับ
เคหมูขาวอ่ะ
เอ้า 8-0 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนกูยิง 8-0 ได้ตั้ม 8-0 ด้วยภูลสวัสดิ์อ่ะไอ้เหี้ย
20,000
20,000 20,000 ตอนเนี้ย
20,000เขาบอกว่า 20,000 จะโอน
เออใช่
โอนอยู่แล้ว
เอาสองเมนไหมเพื่อน คิดไม่ให้หรอก โอ้เกมหน้าเมทาพัดได้นะเมทาพัดได้นะ พอแล้วเพื่อน
โอนดิไม่ต้องพอหรอกโอนก่อนดีกว่าผมว่า
เอาเลยเอาเลขบัญชีมากูไม่อยากเติมบอลเลย
โอ๊ะพอ ได้บัญชีเอ้ยเพื่อนก็เติม wallet ดิคิงมี wallet อ่ะในเติม wallet ได้อยู่นะตั้มเนาะนี่เพื่อน
ใช่ใช่ใช่
เบอร์ wallet คิงอยู่นี่ เพื่อนเติม wallet ก็ได้เพื่อนไม่เพื่อนพอแล้วใช่ไหมหรือเพื่อนจะเอาอีกเกม5,000อะไรอย่างเงี้ย คิงสู้เพื่อนได้เรื่อยๆอ่ะได้หรือว่าเพื่อนวันนี้เพื่อนต้องรีบไปกินเหล้าครับเพื่อน
พอแล้ว stream กูจะได้ donate แต่ละวะบาทเนี่ย
<laughs> ก็มึงเป็นคนเพิ่มเองนาตะ มึงจะมาร้องไห้ทำไมอ่ะ
จะงองแงดี
ไม่เพื่อนโอนมาให้คิงหมื่น
ถ้าไม่ร้องแล้วพี่
เพื่อนโอนมาให้คิง15,000พอเมื่อวานนี้เพื่อนให้คิง5,000ไงแล้วพิงก็เอาแค่15,000พอเพื่อนเห็นไหมเพื่อนพอ
ดูว่า
แต่ถ้าใจตุ๊ดก็หนีไป
เห็นไหมพอกูชนะมึงมึงก็มางอแงเห็นไหมมึงก็จะมาเป็นตีหน้าเศร้าเนี่ยเห็นปะ
เมื่อไหร่ ไม่งอแง
เล่าความเท็จ
ไปโดนเลยโอนให้ดูเลยไม่เป็นไรหรอก
โอนมา 15,000พอนะโอนมาเอามา15,000พออันนี้ไม่ต้องไปขี้ปากเพราะว่ามึงเมื่อวานมึงโอนคืนให้กูไงกูว่าโอนให้มึงไง
ไม่อยาก
เอาว่าโอนแล้วว่า10,000ว่ะ เอามึงโอนมาทำไม20,000ตะ
แค่นี้แหละพอเลิกเล่นกูจะเลิกเล่นแล้วกูจะลบออกแล้ว
เอ้าอย่าลบดิ
เดี๋ยวโอนคืนให้5,000เพื่อน
กูไม่เอากูไม่เอา
อย่าเป็นอย่างนี้ดิเฮียเล่นก็เล่นตามเกมไปดิเฮียว่ากูก็ฉัน
เออก็เล่นตามเกมกูไม่เอาแล้วกูเลิกเล่นแล้วไง
เอา
User disconnected from your channel.
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะโอนคืนมันไป 10,000 บาทนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะจริงๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะโอนคืนตะ 10,000 นะครับผมจะเอาแค่ 10,000 บาทพอนะครับค่าปากดีนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ